สวัสดีครับ นี่ MotoSkill นะฮะ อันนี้วันนี้เราจะมาติดตั้ง ขาตั้งคู่ของ Dax นะฮะ Honda Dax 125 นะฮะ อุปกรณ์ก็จะมี อะแดปเตอร์เพื่อเกี่ยวสปริงนะฮะ มี2ชิ้นนะฮะ ใช้คู่กันนะฮะ เกี่ยว นะฮะ ก็ มีอะแดปเตอร์ด้านล่างนะครับ อันนี้เอาไว้ยึดท่อนะฮะ แทนของเดิมนะครับ แล้วก็บูทนะฮะ บูทมี4ตัวนะครับ บูทมี4ตัวนะฮะ ตัวบูทจะเป็น ชุบนะฮะ เดี๋ยวไปชุบมานะฮะ แล้วจะมีน็อตนะฮะ แล้วก็แหวนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งไปดูการติดตั้งได้เลยนะครับ เรามาดูกันครับเป็นประมาณไหนนะฮะ น็อตรัดท่อนะฮะด้านล่างนะครับ คลายพอหลวมนะฮะ ก็คอท่อนะฮะ คลายเพื่อให้ว่า เราติดตั้งง่ายนะครับ เอาท่อออกก่อน บิดหมุนแล้วดึงออกเลยนะครับ บิดหมุนแล้วดึงออกนะฮะตัวนี้ฮะบิดหมุนแล้วดึงออกนะครับ ค่อยๆหมุนแล้วดึงออกนะฮะ แล้ว นะ จะมีอะแดปเตอร์อยู่ด้านล่างนะฮะเป็นอะแดปเตอร์สีดำนะฮะ เป็นยึดอยู่กับตัวท่อนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องถอดออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนนะฮะ ถอดเพื่อจะเอาอะแดปเตอร์ออกนะครับ อันนี้ต้องถอดด้านข้างออกก่อนนะครับ ตัวพักเท้าออกก่อนนะครับ แล้ว นะ จะมีอะแดปเตอร์อยู่ด้านล่างนะฮะเป็นอะแดปเตอร์สีดำนะฮะ เป็นยึดอยู่กับตัวท่อนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องถอดออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนนะฮะ ถอดเพื่อจะเอาอะแดปเตอร์ออกนะครับ อันนี้ต้องถอดด้านข้างออกก่อนนะครับ ตัวพักเท้าออกก่อน ถอดปลั๊กเสียบออกนะฮะง่ายต่อการติดตั้งนะครับ ดึงตรงหัวปลั๊กนะครับระวังหลุด แล้วเราก็อะแดปเตอร์สีดำด้านล่างนั้นออกนะฮะ ชิ้นนี้นะต้องเปลี่ยนออกนะครับ นะชิ้นนี้เปลี่ยนออกแล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้เข้าแทนนะฮะ มันมีบูชตัวนี้นะฮะที่เป็นบ่านะฮะฝั่งนี้นะครับ ไม่มีเกลียวนะฮะ จิ้มพื้น นี่นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นะฮะเข้าไปอย่างนี้นะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ฮะตัวแรกนะฮะตัวที่สองจะอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับตัวใหญ่นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์สีดำ อะแดปเตอร์สีดำสอด หันหน้าออกอย่างนี้นะครับ หันหน้าออกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราทะลุออกไป แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวเล็กเป็นแบบเป็นบูชตัวเล็กนะครับ ตัวบาง ใส่อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นน็อตตัวเมียนะฮะ พวกนี้ผมจะไปชุบก่อนนะฮะอันนี้พอดีงานมันยังไม่ได้ชุบมา ส่วนชิ้นส่วนที่จะขายจริงก็จะไปชุบก่อนนะฮะอันนี้ไปชุบ แล้วก็ขันน็อตทะลุผ่านตัวนี้เข้าไปครับ แล้วก็ขัน ชิ้นส่วนตรงนี้จะไปยึดกับไอตัวรถนะฮะ จะอยู่อย่างนี้ครับ ลักษณะการติดตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับอันนี้คือด้านหน้าตัวรถนะฮะอันนี้คือด้านหลังนะครับ ถอด แล้วเราจะไปติดตั้งในตัวรถนะครับ น็อตควรใส่น้ำยากันคลายนะฮะ ใส่น้ำยากันคลายก่อนนะครับติดตั้ง ตัวน็อตเดิมนะฮะ ตัวนี้นะฮะขันอะแดปเตอร์เข้าไปเราใช้ตัวผู้ตัวเดิมนะฮะเรามีตัวเมียไปให้นะครับ ขันประมาณนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปครับ ให้อยู่ตัวล็อกประมาณนี้ครับ ตัวอะแดปเตอร์ โอเค ออกไปทางอื่นได้ไหม โอเคนะครับอันนี้ติดตั้งขาตั้งครับโอเค ใส่ตามที่ผม บอกตะกี้เลยครับเนี่ยเอาบูทใส่ด้านในก่อนเอาบูทตัวใหญ่ใส่ด้านในก่อน นะฮะ แล้วก็ดันเข้ารูนะครับ จะมีบูทกลมฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นฐานล็อกนะครับ ดันเข้าไปเลย ดันให้ยกให้ขึ้นบ่าตัวนี้ครับ ดันขาตั้งขึ้น แล้วดันไปฝั่งโน้นนะฮะฝั่งโน้นจะมี บูทอันเล็กใส่เข้าไปโดน มีบูทอันเล็กนะฮะ แล้วก็มีตัวเมียนะฮะตัวเมียที่เป็นกลึงมาพิเศษนะฮะแล้วจะมีเกลียวด้านในนะครับ แล้วก็ให้ฝั่งนี้ขันนะฮะ ตัวเมียฝั่งโน้น ใส่ตัว กันคลายไปหน่อยนะครับ ต้องใส่ทุกตัวนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน็อตหลุดนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านในจะมีแหวนสปริงตัวหนึ่งนะครับ นะเอาแหวนสปริงให้เขาดูกันเนี่ยฮะเป็นแหวนสปริงนะฮะรองด้านในตัวนี้ฮะ ตัวนี้ถ้ามี ใส่น้ำยากันคลายเหมือนกันนะครับ ล็อกแน่นแล้วแล้วก็เอาที่เกี่ยวสปริงมาเกี่ยวกับสปริงนะฮะ ที่เกี่ยวสปริงนะฮะ เกี่ยวฝั่งนี้นะครับ นะฮะฝั่งนี้นะฮะ มีโค้งๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เราเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับ เกี่ยวคล้องเข้าด้านในอย่างนี้นะครับการเกี่ยวสปริงนะฮะเดี๋ยวให้ช่างทำให้ดูนะครับเกี่ยวไม่ยากครับ ดึงไว้แล้วก็ล้างสปริง มางัดขึ้นครับ เอาไขควงทำก็ได้ครับ ครับ ลองดีดดู ตรงนี้นะฮะจะไม่ชนนะฮะ ดีดดูครับ แล้วเราจะมี ด้านในเราจะมี stopper นะฮะดีดขึ้นมา stopper ยางลูกยางนะฮะ นะฮะจะเป็นลูกยางนะครับ โอเค ติดตั้งอุปกรณ์เดิมเข้าไปครับ